สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะครับเจอกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะเรียนออนไลน์กันวิชาภาษาอังกฤษนะครับถ้าเห็นครูเนี่ยก็นึกต้องนึกถึงวิชาภาษาอังกฤษกันก่อนเลยใช่ไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทบทวนคำศัพท์ครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องคำว่า animals animals แล้วก็จะมีคำศัพท์คำใหม่ครับเพิ่มอีกสามคำนะครับแล้วก็จะมีการบ้านเกี่ยวกับ animals ด้วยซึ่งไม่ยากกันเลยนะครับก่อนอ่อนเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยครูก็ต้องขอชื่นชมนักเรียนที่ทำงานของคุณครูมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งกันครบนะครับเด็กๆครับ very good มากเลยครับไปทบทวนคำศัพท์คำเก่ากันก่อนเลยนะครับผม dog dog monkey monkey ant ant เด็กๆรู้กันแปลกันแล้วใช่ไหมครับ ant แปลว่ามดครับ monkey ที่กินกล้วยนะครับแปลว่าลิงครับโอเค dog ซึ่งแปลว่าสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านกันใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยเราไปดูคำศัพท์คำใหม่กันเลยนะครับว่าคำศัพท์วันนี้เนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างครับคำนี้เลยครับเออ rat rat เด็กๆพูดตามคุณครูนะครับ rat ซึ่งแปลว่าหนูนะครับต่อไปครับอ่า elephant elephant ซึ่งแปลว่าช้างนะครับเด็กๆเคยขี่กันไหมครับช้างอ่า elephant snake snake ซึ่งแปลว่างูนะครับเด็กกลัวกันใช่ไหมครับต่อไปอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบครับ rat rat elephant elephant snake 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 elephant elephant rat rat dog dog monkey monkey ant ant เราเรียนรู้คำศัพท์กันแล้วใช่ไหมครับเกี่ยวกับ animals ซึ่งแปลว่าสัตว์เดี๋ยวครูจะมีคำถามมาถามเด็กๆหนึ่งประโยคครับครูจะถามเด็กว่า what animals do you like What animals do you like? เด็กๆชอบสัตว์อะไรครับ เด็กๆสามารถเลือกมาสองสัตว์นะครับสองจำนวนที่เราอยากจะเลือกครับ อย่างเช่นอะไรดีนะ อย่างเช่นอาจจะไม่เอาแบบเหมือนของครูก็ได้ครับ อันนี้ให้เราคิดเฉยๆครับ สมมุติถ้ามีคนถามเราว่า What animals do you like? คุณชอบสัตว์อะไรครับ เราสามารถบอกได้สองอย่างครับ อย่างเช่นเราชอบ dogs and cat dogs and cats สุนัขและแมว อย่างเช่นเราชอบ monkey and rat หรือว่าเราจะชอบ elephant and dog โอเคนะครับ อันนั้นเป็นประโยชน์ง่ายๆครับ ที่แบบว่าสมมติถ้ามีคนถามเราเนี่ย เราสามารถตอบได้กันใช่ไหมครับ What animals do you like? I like dogs and cat โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูการบ้านของคุณครูกันเลยนะครับ การบ้านของคุณครูวันนี้มีหน้านี้นะครับ เขียนตามรอยประและฝึกอ่านหน้าที่เป็น elephant และก็ครับ เขียนตามรอยประและเขียนคำตามแบบฝึกหัดอ่านคือหน้านี้ครับ แค่สองหน้าเองครับเด็กๆครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนอนุบาลของสอนออนไลน์ของน้องอนุบาลสองไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye ครับ